สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3แล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย คือง่วง อ๋อ ยังไม่ได้ให้ทุกคนดูห้องเลยนะ ห้องก็คือน่ารักมาก นี่มีอันนี้ด้วย หน้าต่าง เป็นบ้านที่อยู่เป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ความใฝ่ฝันสุดๆก็คือชอบ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาชุดแล้วก็ไปถ่ายรูป ถ่ายให้สวยเลิศ ไป เดี๋ยวเราจะลองไปร้านขายเสื้อหาชุดถ่ายรูปหน่อย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ไปได้ ไป วันนี้เป็นวันที่2นะคะ เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นหน่อย ไปขี่มอไซค์เล่น เพราะว่าเมื่อวานเราเช่ามอไซค์ด้วยเนาะ ลืมบอกไปว่าเราเนี่ยมาพัก แถวจอร์จทาวน์เนี่ยแหละ ก็ที่เดิมที่เราเคยมาครั้งที่แล้วเนาะ แต่ว่าเป็นชื่อโรงแรมว่า ลอบวอล์ก โฮสเทล ก็ดีนะ คือเราออกมาพักที่เดิมตอนที่มากับพี่ครั้งที่แล้วใช่ไหม แต่พักคนละตึกกัน เป็นตึกตรงกันข้ามกัน คือตึกเนี้ยน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นที่พักด้วยนะ อุ้ยมันน่ารักอะมันแบบ เนี่ย ก็จะเป็นตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีสเลย ก็คือที่เนี่ยเขาจะ อนุรักษ์เป็นเมืองประวัติศาสตร์เนาะ เขาก็จะแบบ ไม่รื้อทำลายอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะอนุรักษ์ บูรณะให้มันดี พร้อมยัง ตอนนี้เราอยู่ย่านอะไรไม่รู้อะ มั่วๆขับมา ย่านนี้ เนี่ยแหละ เราอยู่ย่านนี้แหละ เดี๋ยวเราจะลองมาหาของไอเทม ฟูจิยาม่า ร้านนี้ ไม่มีสิ่งที่เราสนใจนะ เราจะเปลี่ยนร้านไปดูร้านอื่น เราอยากได้เสื้อมือสองเหมือนที่เมืองไทยอะ ที่แบบว่าใส่แล้วทิ้งเลยอะไรแบบเนี้ย เราจะถ่ายรูปเข้าใจไหม
เซเว่นอีเลฟเว่น
เฮ้ย แต่ว่าตรงนี้มันคือที่ไหนวะ ตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้วเรามาหา สินค้ามือสองที่เหมือนประเทศไทยชื่อโจทย์ สินค้ามือสองที่เหมือนประเทศไทย เพราะว่าเราเอาเสื้อมาแค่3ตัวกางเกง2ตัวลงกางเกงนอนก็คือไม่มี เสื้อผ้าใส่จ้ะนี่ร้านนี้เลย ไม่รู้มีหรือเปล่า ว้าว ไม่รู้แพงหรือเปล่า นี่ร้านนี้ ตอนนี้เราเจอชุดอินเดีย นี่น่ารักอ่ะ เป็นมือสองนี่16 ริงกิตเอง เอา ชุดอินเดีย ได้ธีมละธีมชุดอินเดียที่ Walking Street ปีนังลดนะ ต้องรอติดตามนะ กูได้แล้วชุดอินเดีย เลิศ มาในธีม Walking Street ปีนังอินเดีย เป็นหลายเชื้อชาติมากคือหน้าจีนแต่งตัวอินเดีย อะไรแบบนี้ ก็คือเลิศ คอนเซปต์เรา เพิ่งคิดเมื่อกี้เลย เราจะลองมาลองชุดไหมว่าชุดนี้เหมาะกับเราด้วย ทุกคนว่าไง เก๋ไหม ใช่ได้ เดี๋ยวลองก่อน วาบพร้อมยัง1 2 3ทุกคนว่า เฮ้ย ได้ ทุกคน ไอชุดที่ซื้ออะ16 ริงกิตใช่ปะ เชี่ยลดดีอะลด 50% คุณพระ ลดอีกครึ่งหนึ่งเหลือ8 ริงกิตไอ้สัสเหลือ60 บาท mission เรา Thank you เรียบร้อย ทั้งหมดนี้100 กว่าบาทไอ้บ้าพรุ่งนี้เราก็จะเป็นธีมอินเดียนะคะไม่รู้เข้าหรือเปล่า อินเดียต้องทำผมยังไงเอ่ยงงเดี๋ยวต้อง ทดสอบก่อน วันนี้เดี๋ยวจะไปหา reference นะ กลับแล้วสบายใจแล้ว ได้ของเล่น นี่เลิฟเลนเป็นที่ที่เราเคยมานอนตอนเมื่อนานแล้วตอนที่มาคนเดี เฮ้ยนั่นไงลูก Crazy Hair <laughs> นั่นคือลูก Crazy Hair เห็นไหมใช่ไหม นี่ ดูได้จากหัวว่า Crazy Hair หรือเปล่า ทุกคนคุณลุง Crazy Hair ที่กูมาทะเลาะกับเขา เรื่องเขา เหมือนเขาจำหน้ากูได้เลยเขามองหน้ากู คุณลุง Crazy Hair หาอะไรกินหน่อยอยากกินผลไม้ แต่ว่าไปไม่ถูกหรอกจอดรถไว้แล้วก็เดินไปดีกว่าง่ายกว่าที่นี่มัน one way เยอะมาก เราจะมากินขนมเปี๊ยะ อร่อยอ่ะ เป็นแบบขนมเปี๊ยะแต่ว่าเป็นไส้เค็มมะเป็นไส้แบบพริกไทย เค็มๆหน่อยอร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 ่อย <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้ออีก <laughs> ให้กินครึ่งเดียวพอนะ ตอนนี้กลับมาที่ห้องแล้วมาเปลี่ยนชุด แล้วก็จะพี่ไทยจะพาไปกินข้าวที่ทะเล ไม่เปลี่ยนไม่เปิดไม่ถ่ายแล้วนะคลิปขี้เกียจ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งมันเป็นแบบเหมือนติดทะเล แล้วก็มีขายของเยอะๆเลย ตอนนี้พี่ไทยกำลังไปซื้อข้าว เวลาใครมาต้องเอากระดาษทิชชู่มาด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีให้ แล้วเราก็คือเป็นทริปยาจกไง เราต้องเอาน้ำมาจาก ที่โรงแรม ไม่ซื้อจ้ะนี่อะไรเอ่ย หอยยัง ทุกคนคิดว่าเราสองคนหน้าเหมือนคนจีนไหม มีแต่คนพูดภาษาจีนกับกู ซึ่ง คนจีนเซี่ยเซี่ยนี
没有想到啊，没有想到。
กูพูดภาษาจีนเป็นแค่คำเดียวเซี่ยเซี่ยหนี คนนั้นเดินมาคุยกับกูเลย เห็นแล้ว
อันไหน
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่ไทยจะลองกินดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ มันเป็นแบบก๋วยเตี๋ยว เส้นแบบประมาณเนี้ย คล้ายๆกับข้าวซอยเหรอหรือไงเขาเรียกว่าอะไร ลักซาหรือเปล่าหรือไง อันนี้ก็เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วท็อปด้วยปลาทอด รสชาติคล้ายๆต้มยำ อะไรประมาณนั้น เปรี้ยวๆ
ร้านนี้ คือเป็นมิชลินสตาร์ด้วย ได้รางวัลหลายปีซ้อน รับรอง อร่อยครับ เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้นะ อือหือ อันนี้อร่อย อร่อยกว่าที่เคยกินทั้งประเทศ อือหือ
วันนี้มิติใหม่นะ เราจะมาซักผ้านอกสถานที่ เพราะว่าเสื้อของฝาชีรวมถึงเสื้ออินเดียวันนี้ด้วย ที่เราซื้อมา เราก็ต้องมาซักเพื่อจะได้ใส่ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราต้องแลกเหรียญ1 ริงกิตเท่ากับ1โทเค็นนะ เราจะซัก14 กิโลก็จะเป็น7โทเค็น ไหนวะ โอเค ได้มาแล้ว เอา โชคดีนะ ซ้อมมาแล้วจากบ้าน ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่ง เพิ่งซัก เสร็จ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับ เคหสถาน เสร็จแล้วจ้า เย้ คุณพ่อบ้าน บาย กลับบ้านได้ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเป็นอินเดีย พรุ่งนี้จะเป็นอินเดีย อินเดีย อินเดีย แหละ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  แล้วก็เดี๋ยวไปถ่าย Little India ด้วยดีกว่า จะได้เข้ากับชุด ใช่ ใช่ เราต้องไปถ่ายที่ Little India ใช่ใช่ใช่ เราอยากกินลูกชิ้น ข้างหลัง ข้างหน้ารถเปล่าวะ ทุกคนตอนนี้เรากินลูกชิ้นเราอยากกิน จะมีแบบไม่มีสี 1 ริงกิต สีแดง 1.5 ริงกิต สีน้ำเงิน 2 ริงกิต อร่อย เราชอบ นี่ สรุปรวมวันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย ออกมาก็บ่าย 3แล้ว ออกมาปุ๊บก็ไปหาชุด ได้ชุดอินเดียมา ซึ่งเราจะไปถ่ายในวันพรุ่งนี้นะ ทุกคนต้องติดตามนะว่า สิ่งที่ได้จะเหมือนสิ่งที่คิดหรือเปล่า มักไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ วันนี้จบการรายงานเท่านี้ก่อน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยที่พรุ่งนี้เราจะเป็นอินเดียกันนะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย